ต่อไปนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ ชาวราศีพฤษภ เป็นราศีกลางธาตุดิน ราศีพฤษภเนี่ยราวๆสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหกเนี่ยหนักมากนะคะ งานแป๊กเงินก็แป๊กนะคะ แต่ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะโคจรไปเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมแล้ว และในมุมดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะ โคจร จากกัมมะไปราภะ ส่งผลให้นะคะสุภะ ลาภะหมายถึงสุภะคือความสำเร็จ ลาภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่การเกื้อกูลนะคะคุณเป้าหมายต่างๆที่คุณจะทำจะได้รับการเกื้อกูลหนุนนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ งานที่มันยากมันก็จะขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีนะคะประกอบกับดาวพฤหัสบดีนะคะที่เป็นดาวเจ้าเรือน มรณะและลาภะนะคะโคจรมาอยู่ในกลุ่มดุมพระอีก ส่งผลให้จะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนมรดกเงินปันผลเงินแบบฟุกๆนะเงินจากการขายที่ขายบ้าน จะมีรายได้ก่อเกิดมาเป็นเงินก้อนทำให้คุณขับเคลื่อนสิ่งต่างๆไปได้ด้วยแบบคล่องตัวมากขึ้นนะคะ ราศีพฤษภมองว่ารุ่งโรจน์และจะตั้งหลักตั้งตนได้ นะคะ